สวัสดีครับจุด เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้นะครับมี สอง คู่บิ๊กแมตช์เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ลอนดอนรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับมือนิวคาสเซิลนะครับทีมที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับซีซั่นนี้ นี่คือ สอง คู่ สอง เกมที่อีกา Channel ในคลิปนี้จะพูดถึงนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับที่ลอนดอนครับบ้านของสเปอร์ ไก่ได้ทองเปิดบ้านรับมือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไปดูประเด็นข้อแรกครับสิ่งที่สเปอร์ต้องโฟกัสในเกมนัดนี้นั่นก็คือ การจบสกอร์จากตัวรุกนะครับ จากการที่ออกซองแล้วเสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง นะครับสิ่งที่ผมได้เห็นจากเกมนัดดังกล่าวเนี่ยกับสเปอร์นะในเกมแรกอย่างเป็นทางการของแอนส์ปอสเตโคกลูนะครับก็คือเกมรับ เหนียวแน่นขึ้นนะครับเกมรับคือมีความกระชับมากขึ้นจากเดิมนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าการใช้งานมิกกี้ฟานเดเฟน กองหลังตัวใหม่นะครับที่ต้องบอกเลยว่าสรีระร่างกายหน่วยก้านอะไรต่างๆแนวทางการเล่นการอ่านเกมการยืนตำแหน่งถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เกม สอง สาม สี่ ห้า ก็น่าจะดีขึ้นเกมแดนกลางนี่ชัดเจนนะครับว่าดูมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเลยนะครับจากการที่ แอนส์ปอเตโคกลูนะครับเลือกใช้ทางอีฟบิซูมาอีฟบิซูมานี่คือแบบโอ้โหอ่านเกมขาดนะครับ tackle มันเขาเรียกได้ว่า cover บริเวณตรงกลางสนามเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยทำให้เกมแดนกลางของสเปอร์เนี่ยมีความแข็งแกร่งจริงๆนะครับในขณะเดียวกันครับในเรื่องของการ create งานการสร้างสรรค์เกมรุกนะครับเจมส์แมดิสันเจมส์แมดิสันนี่แบบ ของมันดีอ่ะอยู่ที่ไหนก็ดีนะครับคือสายตาวิสัยทัศน์การจ่ายบอลการแทงทะลุเรียกได้ว่าเจมส์แมดิสันนี่แบบของจริงนะฮะเหลือแต่เพียงว่าข้างหน้าเนี่ยคุณต้องจบให้ได้นะครับเพราะว่าสองประตูที่ทำได้กับเบรนท์ฟอร์ดมาจากกองหลัง ข้างหน้าดูจะยังไม่ลงตัวดูยังจะขาดความสมดุล แฮร์รี่เคนหายไปซนฮึงมินดูเล่นไม่เหมือนเดิมนะครับ ริชาร์ลิสันมายืนตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าสิ่งที่เขาต้องทำคือการจบสกอร์โอเคริชาร์ลิสันนี่คือทำงานหนักนะหนักหน่วงมากขยันหมั่นเพียรทุ่มเทมุ่งมั่นแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำให้ได้คือการยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำนะฮะนี่คือสิ่งที่สเปอร์ต้องโฟกัสนะครับทีนี้มาดูข้อที่สองของคู่นี้นะครับก็คือสิ่งที่แมนยูต้องโฟกัสคือจุดไหนครับ ตอบให้ชัดเลยว่าก็คือตรงกลางนี่แหละฮะ ตรงกลางของแมนยูจากเกมแรกยังขาด balance อย่าง ร้ายแรงที่สุดเลยนะครับ คือสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยฟุตบอลของเชนฮาร์คือการกดคู่แข่ง การครองเกม การสร้างเกมรุก เพื่อที่จะทำลายเกมรับของคู่แข่งให้ได้ แต่ในเวลาที่ยูไนเต็ดเนี่ยเสียบอล บอลมันจะทะลุพรวดมาถึงเซนเตอร์เร็วขึ้น เพราะว่ากองกลางตัวรับมีเพียงแค่คนเดียวนั่นคือกาซิมิโร่ และกาซิมิโร่ในปีนี้แน่นอนครับ เขาย่อมต้องอ่อนล้าร่วงโรยตามกาลเวลานะครับ เมสันเมาส์ไม่สามารถช่วยในเรื่องของเกมรับได้ รวมถึงบรูโน่แฟร์นันด์ก็ไม่ได้ถนัดในเรื่องของเชิงรับเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องโฟกัสให้หนักหน่วงก็คือการทำให้เกมแดนกลาง มีความสมดุลกันมากขึ้นกว่าในเกมนัดแรก บางทีการออกซองแล้วเปิดตัวแบบไม่น่าประทับใจเลยของเมสันเมาส์เนี่ยอาจจะทำให้เอริกเทนฮากคิดหนักนิดนึงว่าจะเอายังไงกับตำแหน่งนี้ หรือว่าจะให้แบบกองกลางที่เล่นเกมรับได้มายืนเคียงข้างกาซิมิโร่กับในเกมที่มันแข็งมากๆอย่างสเปอร์นะครับ นอกนั้นผมไม่ห่วงเลยเซนเตอร์โอเคฟูลแบ็กดีขึ้นจากเบบิซาก้า ข้างหน้าจะเล่นได้ดีมากขึ้นถ้าหากว่าเกมแดนกลางเจอกับจุดที่ลงตัว มันจะล้อไปด้วยกันแดนกลางดีแข็ง ข้างหน้าก็จะดีตามนะครับ ดังนั้นตรงกลางเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆของเกมในคู่นี้ ทีนี้ไปดูประเด็นที่สามครับ การจัดทัพตามคาดนะครับ ทางฝั่งของสเปอร์ยังคงยึดมั่นเหมือนเดิมนะครับคริสเตียนโรเมโรจะจับคู่กับมิกกี้แฟนเดอร์เฟนตำแหน่งคู่เซนเตอร์ ตรงกลางก็จะเป็นโอลิเวอร์สกิปกับบิสซูมานะครับ สายเกมรับชนกัน ข้างหน้ามีเจมส์แมดิสัน ซ้ายเป็นตีซน ขวาคือเดยันคูลูเซฟสกี้ และข้างหน้าเป็นริชาร์ลิสันนะครับ เรียกได้ว่าตัวเต็มนะครับ ส่วนทางฝั่งของแมนยูครับ คาดว่าจะเป็นในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง วารานลีเดเลฟจับคู่กันลุคชอครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นวาบิสก้าที่เล่นได้ดีจากเกมนัดแรก ส่วนกองกลางตัวรับก็คือคนเดียวเนี่ยแหละฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อใครเพิ่ม กาซิมิโร่ปักหลักอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ ตามคาดกองกลางตัวรุกคือเมสันเมาส์จับคู่กับทางด้านของบูโน่แฟร์นันด์สแต่มีเสียงของแฟนผีบอกว่า เฮ้ย ไอตำแหน่งคนเดิมเนี่ยก็คือคริสเตียนอีริกเซนกลับคืนมาเถอะ เดี๋ยวรอให้เมสันเมาส์เนี่ยเขาปรับตัวก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอริกเทนฮากจะคิดแบบเดียวกับทางแฟนผีหรือไม่ กานาโชด้านซ้ายครับ ส่วนด้านขวาเป็นอันโตนี่และข้างหน้าตัวเป้าคือมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ นี่คือการจัดตัว ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจแฟนผีแฟนไก่หรือไม่นะครับ แต่จะมีจุดหนึ่งที่แฟนผีบอกว่าเมสันเมาส์พักก่อนไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ประเด็นที่สี่ครับ นั่นคือความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้นะฮะ ตามสื่ออังกฤษนะครับ สื่ออังกฤษเขาบอกว่าคู่นี้โอกาสจบด้วยการเสมอกันมีค่อนข้างสูง และเป็นการจบเสมอที่มีสกอร์ทั้งสองฝั่ง เพราะว่าแนวรับของทั้งคู่ก็ยังมีจุดเปราะบางอยู่เหมือนกัน ในขณะเดียวกันครับ ตัวผู้เล่นก็รู้แล้วแต่มีตัวทีเด็ดทีขาดทางฝั่งสเปอร์ ก็มีเจมส์แมดิสันคอยป้อนโอกาสให้ตีซนทักคมกลับมาได้แน่ รวมถึงทางริชาร์ลิสัน ถ้าตั้งใจกว่านี้นิดหนึ่งในการยิงประตูเขาน่าจะทำได้คูลูเซฟสกี้ก็จมูกไวนะครับเรียกได้ว่าก็พร้อมที่จะทำลายเกมรับของแมนยูเหมือนกันในเวลาเดียวกันครับถ้าแรชฟอร์ดเข้าฝักเข้าฟอร์ม กองหลังคนไหนก็เอาเขาไม่อยู่เช่นเดียวกับกานาโชถ้าดูจะมีสติมากขึ้นกว่าเดิมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวทีเด็ดของทางปีศาจแดง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับว่ากองกลางของแมนยูนั้น สมดุลมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าจะให้ชี้ชัดว่าทีมไหนมีโอกาสในการที่จะเป็นผู้ชนะเอาตรงๆถ้าแมนยูเล่นได้ดีกว่าเดิมพวกเขาก็มีโอกาสในการเป็นผู้ชนะเหมือนกันนะครับเพราะว่าแรชฟอร์ดก็ยังดูดีกว่า ริชาร์ลิสันนะฮะถ้าเป็นเคนแรชฟอร์ดไอ้ตรงนี้อาจจะวัดกันอีกทีหนึ่งแต่พอเป็นริชาร์ลิสันเนี่ยบางคนอาจจะมีเครื่องหมายคำถามว่าการจบสกอร์ของเขายังขาดความเด็ดขาดตีซนก็ไม่เหมือนเดิมนะครับยังต้องปรับจูนกันพอสมควรสำหรับกองหน้าของสเปอร์นะครับนั่นคือเรื่องราวของคู่แรกนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไร ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะออกมาในรูปแบบสกอร์ใดส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ทันทีนะครับทีนี้เราไปดูคู่ที่สองครับ คู่ที่สองเตะดึกเลยครับที่เอติฮัดสเตเดียมบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ของโคตรอภิมหาเศรษฐี เจอกันเองครับทีนี้ไปดูประเด็นแรกกันก่อนนะครับสิ่งที่ซิตี้ต้องโฟกัสในเกมนัดนี้คืออะไรครับการหาตัวแทนบรรดา top list เกรด A ที่หายไป จากเกมเบอร์ลี่มาถึงเกมที่เสมอกับเซบีย่าในยูฟ่าซูเปอร์คัพสิ่งที่มองเห็นได้ชัดมากๆของ ซิตี้ก็คือความเข้มข้นหายไปนะครับรวมถึงความเขี้ยวในการยิงประตูก็หายไปเช่นกันนะครับก็คือการขาดทั้งริยาดมาเรสรวมถึงทางอิลคายกุรกันสองตัวทีเด็ด ที่มักจะแผงฤทธิ์ ในจังหวะที่ซิตี้ต้องการประตูเนี่ยมาโดยตลอดหายไป แล้วตัวแทนยังไม่สามารถที่จะ support ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันครับคุณไม่มีเควินเดอบรอยนี่แบบส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงที่สุด เพราะว่าเควินเดอบรอยนั้นแทงทะลุช่องได้จ่ายบอล ห้าสิบ ห้าสิบ และเป็นตัวเปิดป้อนให้กับทางเออร์ลิงบรอตฮาแลนด์ตรงนี้เป๊ปเองก็ต้องไปทำการบ้านอย่างหนักหน่วงนะครับว่า จะ หาแผนสำรองอย่างไรกับการขาดทั้งสาม A-list ของทีม ในขณะที่บาร์โนซินวามีอาการป่วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะฟิตทันลงเล่นในเกมนัดนี้หรือไม่ ซึ่งทั้งสี่คนนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสี่เกรด A ครับ เป็นการบ้านของเป๊ปรวมถึงเป็นโอกาสที่ดีของบรรดานักเตะหน้าใหม่นักเตะที่เป็นตัวที่คาดหวังใหม่ของทีมไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนก็ดีโคพาเมอร์ถ้าได้ลงเล่นก็ดีรวมไปถึงคูเรียนอาวาเรสนะครับ ทีนี้ไปดูประเด็นที่สองครับ สิ่งที่นิวคาสเซิลจะต้องโฟกัสในเกมนัดนี้ก็คือการทำตัวให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็นิ่งขึ้นครับ หลายๆทีมที่มาเยือนที่สนามแห่งนี้ สนามเอนัสสเตเดียม ไม่ว่าคุณจะเล่นดีมาขนาดไหน แต่พอมาเยือนปุ๊บเนี่ยแข้งขาคุณจะสั่น คุณจะเสียสมาธิ และคุณก็จะหวั่นเกรง ศักดิ์ศรีของเจ้าถิ่น ศักดิ์ศรีของทีมเต็งแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็พังภาพในช่วงบั้นปลาย นิวคาสเซิลเองนะครับ มาเยือนครั้งนี้ สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้มากที่สุดคือการที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น การที่คุณจะต้องเล่นได้แบบเขี้ยวมากขึ้น การที่คุณจะต้องสู้กับตัวผู้เล่นระดับคุณภาพมากมายของซิตี้ให้ได้เจ๋งกว่าเดิม แต่ซีซั่นก่อนครับนิวคาสเซิลท้าทายแมนซิตี้ได้ดีพอตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าสู้กันแบบถึงพริกถึงขิงเหมือนกัน แล้วในซีซั่นนี้นิวคาสเซิลเองก็ถูกมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะเข้ามาทำลายสมาธิกวนประสาททางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็เป็นขาประจำของ top four ในซีซั่นนี้ นี่คือเกมที่พิสูจน์หัวใจของนิวคาสเซิลอย่างแท้จริง ว่าคุณดีพอไหมสำหรับการที่จะเป็นแบบทีมหัวแถวของตารางได้แบบสม่ำเสมอนะครับ ประเด็นข้อที่สามครับ การจัดทัพของสองฝั่งเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเบรนาโดซินวาป่วย คิมเดบรอยเจ็บยาว กุโดกันกับมาเรสไม่อยู่แล้ว เป๊ปจะจัดทัพอย่างไรล่ะ back four เนี่ย ปรับเปลี่ยนจากเกมกลางสัปดาห์ ยอสโก กวาดิโอ ดูเหมือนจะต้องใช้เวลา เพราะว่าถูกทางกองหน้าเซบีย่าเล่นงาน ก็คงจะต้องใช้มานูเอล อากันจีเป็นแบ็กซ้าย ขวาคือไคล์ วอลเกอร์เหมือนเดิม คู่เซนเตอร์จะเป็นรูเบน ดิอาสแล้วก็จอห์นสโตน แต่ไม่แน่นะครับ ยอสโก กวาดิโอ อาจจะได้รับเลือกอีกครั้งหนึ่ง แล้วมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับรูเบน ดิอาสก็เป็นได้นะครับ คือยังไม่มีใครคาดเดาแนวคิดของเป๊ป กูเดล่าได้ คู่กลางล่ะ มาเรโอ โควาซิชกับโรดรีอันนี้ปักหลักเป็นตัวจริงอยู่แล้ว ข้างหน้าครับ แจ็ค กรีลิชยืนพื้นตัวจริงเลย ตำแหน่งปีกซ้ายขวา เชื่อว่าจะเป็นโอกาสของฟิลโฟเดนนะครับ ที่จะได้รับหน้าที่แทนบรรดารุ่นพี่ที่หายไป ส่วนคูเรียนอัลวาเรสครับ จะถูกส่งลงมาเป็นอีกหนึ่งกำลังพลสำคัญ ในเกมรุก ยืนหน้าต่ำ โดยมีกองหน้าตัวเป้าคือเออร์ลิง บรอตฮาแลนด์นะครับ ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับ แทบจะไม่มีการบาดเจ็บเลย ตัวที่เจ็บอยู่ก็เป็นแค่ตัวสำรองนะครับ สี่ สาม สาม เซนเตอร์ตัวเดิมครับ ฟาเบียงแชร์กับทางด้านของสเวนบอตแมนนะฮะ กองกลางก็เป็นชุดเดิมครับ โจนาธานอยู่ด้านซ้าย ขวาคือซานโตนาลีที่เล่นได้ดีมากๆนะครับในเกมแรกที่เปิดตัวบรูโน่ กิมไรส์ครับปักหลักตรงกลาง ส่วนข้างหน้าครับอเล็กซานเดอร์อิซักตัวความหวังสูงสุดของทีมนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งดีความมั่นใจเริ่มมา แล้วก็ความฟิตเริ่มถึงแล้ว ขวาคือมิเกลอาร์เมรอน ซ้ายจะเป็นฮาวิบานหรือแอนโทนีกอร์ดอน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเอ็ดดี้ฮาวจะเลือกใช้คนไหน ประเด็นที่สี่นะครับ สื่ออังกฤษเขามองว่าอย่างไร เขามองว่าเกมคู่เนี้ย นิวคาสเซิลมีโอกาสในการที่จะหยิบแต้มออกไปจากเอทิฮัดสเตเดียมเหมือนกัน เพราะว่านิวคาสเซิลตอนนี้ กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์ม เป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยาก เติมขุมกำลังได้อย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมทัพซานโดโตนาลีนี่คือเหมาะเจาะเหลือเกิน ข้างหน้าเป็นอีซัก อันนี้ก็หาตัวจับยากร้ายกาจมีทีเด็ดอยู่ในตัว ฮาวิบานส์ครับ เป็นพวกเร็วคล่องพร้อมฉีกแนวรับเหมือนกันฮาวิบานก็ต้องดวลกับทางด้านของคายวอลเกอร์ มิเกลเอเมรอน ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้ว เรียกได้ว่าตอนนี้ขุมกำลังของนิวคาสเซิลสมบูรณ์กว่าทางฝั่งของแมนซิตี้แมนซิตี้ขาดไปเยอะครับ มีผลอย่างแน่นอนในเรื่องของการเข้าทำรวมถึงการผ่านบอล คอสวยๆ ผ่านบอลทะลุช่องเนียนๆ ให้กับทางเออร์ลิงบรอทฮาแลนด์อย่างไรก็ตามครับ ทางสื่ออังกฤษมองว่าถ้ามุมชนะเนี่ย พวกเขายังมองว่าซิตี้จะดูแข็งกว่า ดูเขี้ยวกว่า ดูเก๋าเกมกว่าซิตี้อาจจะเหนื่อยมากในเกมนัดนี้ครับ แม้มีมุมจะเสมอ แต่สื่ออังกฤษประมาณกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังมองว่าซิตี้อาจจะเบียด นิวคาสเซิลแล้วก็ชนะไปได้แบบ หืดจับคอครับ ประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ลองส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลย นี่คือการวิเคราะห์ก่อนเกม preview สอง บิ๊กแมตช์ ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ ทั้งสเปอร์เจอแมนยูแมนซิตี้เจอนิวคาสเซิลนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรเจอกันคลิปต่อไปครับ